สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้กลับมากับ Reaction ที่เป็นแบบ magazine อย่างนี้ เป็น feel แบบว่าไปถ่าย magazine แล้วมาเล่นเกมกันอย่างนั้นนะคะ วันนี้มากับ KazzMagazine นะคะ กับ KAZZTalk X Cutie Triple นะคะ ก็คือสามหนุ่มนุนิว นัท แล้วก็มุยิมนะคะทุกคน เฮ้ยสามคนนี้อยู่ด้วยกันต้องสนุกแน่นอนทุกคน มันจะมีความน่ารักความน่าเอ็นดูแบบฮาฮาอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยจ้า
เฮ้ยอะไรวะ baby baby
ข้ามอ้าว เอาฮะ
เฮ้ยเสียงสูงอะอะไรอะ
ฮะ
โอ้เอออุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เออน่ารัก ปาโมมิเลปนะไม่ใช่ชื่อจริงของพี่โอปาโมนะพี่
โอลิม
โต๊ะ
ดูวุ่นวายอยู่นะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
นะครัับ
บ ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐ natasitt ครับ
เอ้ย
ครับผมนุนิวชวลินครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับผมยิมปริยากรครับ
เฮ้ย
อ่ะให้สามคนวันนี้มาถ่ายแบบ
เฮ้ยทุกคนแล้วเสื้อแบบว่ามีความแบบ เป็นแบบว่าเจนนิดนึงก็คือเสื้อที่นุนิวใส่มันก็คือแบบเดียวกันกับที่พี่ซีเขาใส่แล้วก็ถ่ายเอ่อที่เป็นโปสเตอร์คอนเสิร์ตใช่ไหม พอตอนเห็นแว็บแรกว่าแบบว่านุนิวใส่ชุดนี้ก็คือแบบเฮ้ย <laughs> เฮ้ย <laughs> อย่างนี้ ใครเป็นบ้าง
ก็มากันสามคนเออ
อืม
อืม
รู้สึกเป็นยังไง
แบบดีดีนะครับผมรู้สึกว่าปกติเราไม่ได้มาถ่ายกันแบบสามคนสักเท่าไหร่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกๆเลย
ครับ ครับผม ใช่ อันนี้ ครั้งแรกเลยที่ได้มาถ่ายด้วยกันสามคนครับ
อืม
แล้วก็เป็นการแบบว่าได้กลับมาถ่ายกับแคสอีกครั้งหนึ่งครับผม รอบนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วก็สนุกเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งเลยครับ
เราเห็นรูปภาพของของอันนี้แล้วนะที่ถ่ายอะ
แล้วดู ลุคในวันนี้สิ
อ่า
เรามาในแบบว่า
แบบน่ารักมาก
เท่ๆหน่อยเนาะ
โอ้ เรามาแบบ
แต่ว่า
เออ
จริงมีหลายลุคมากๆเลยนะทุกคน
ใช่ครับวันนี้เราจะมาในแบบว่า
ใช่
คือขอพูดถึงนุนิวกับซีนิดนึงนะ คือเสื้อตัวเดียวกันแต่ใส่ออกมาแล้วให้ feeling คนละแบบเลยอะของพี่ซีก็คือแบบ ว้าวแต่นุนิวอะใส่แล้วก็ยังมีความแบบมีความเท่ขึ้น แต่ด้วยความที่ลุคแบบเสื้อผ้าข้างในมันก็มีความแบบ มียังมีความน่ารักอยู่อะทุกคน
ออกแข็งแรงแข็งแรงขึ้น
เป็นไงฮะ แข็งแรงแข็งแรง
เพราะวันนี้เรา
แบบวันเหมือนไปเล่นฟิตเนสมา
น้องนัดก็มากับเสื้อหนัก
เพราะว่าเราเป็นไม่ใช่ผู้ชายอ่อนแอครับผม
เออ
ใช่เราสามารถดูแลกันเองได้
เออ
ไม่ต้องมีคนอื่นก็ดูแลเองได้
ใช่
ไม่ได้
แต่อย่าลืมนะครับว่าเราก็มีหัวใจครับผมเออ
เอา ฮะ
นี่
แต่หัวใจเราอยู่สามคนเราเราไหวพอ
เออแล้วพวก
เอ้ ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมาเรื่องนี้ได้ไง
น่ะไหวหรือเปล่า
เออ อะไรกันครับเนี่ย
ไปเลย
คำถามต่อไป
มันจะไปจบที่ตรงไหน
อ่ะมาถ่ายแบบด้วยกันสามคนรู้สึกยังไงบ้าง เออ
ผมรู้สึกว่าเป็นอีกมูดหนึ่งที่ไม่มีไม่มีอีกอีก
ใช่
อีกสามคน
ใช่ครับเรียก
เออ
อ่า ก็คือคู่ของแต่ละคน
เรียกได้ว่าแบบไม่ค่อยเห็นที่ไหนด้วยแบบว่าเราสามคนมาถ่ายด้วยกันเนี้ยปกติจะเห็นแบ่บอยู่ด้วยกันหกคนตลอดเป็นแบบ
ใช่ ใช
อืม
แก๊งแก๊งคิวตี้พาย
แก๊งคิวตี้พาย
วันนี้เราก็แบ่งทีมนิดนึงทีมหนูหนู Cutie Triple
ใช่ครับเป็น อืมแบบเป็นแบบ
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยแล้วจะมีทีมเฮียเฮียมาบ้าง
cutie เลยแต่วันนี้ไม่ได้มาเป็น
เอ้ย
ไหมอ่ะ
cutie ครับวันนี้มาเป็น
cutie เลย
มาเป็น strongy
ดูแบบความหน้าแบบ
มาเรามาเข้าสู่ช่วง
เฮ้ยทุกคน ก่อนที่ทั้งสามคนจะเริ่มเล่นเกมเราขอพูดนิดนึง ก็คือว่าเรารู้สึกว่ามูยิมอ่ะ คือมีเสน่ห์กับการเดินแบบและการถ่ายแบบมาก ทุกคนได้เห็นมูยิมตอนเดินแบบปะ โอ้ ดีมากแบบ attitude คือดีมาก แบบเดิน posture แบบ มันไม่ดูเก้งก้าง ไม่ดูแบบ ไม่ดูขัดขัดอ่ะ คือเหมือนแบบ หรือว่า หรือว่าเราไม่รู้ หรือว่ามูยิมคือเขาแบบว่าเดินแบบมาก่อนเหรอ หรือว่าเขาเป็นนายแบบอยู่แล้วหรือเปล่า คืองานงานที่เดินแบบที่ที่แบบว่ามีดูมันดิไปกันหลายๆคนชื่องานอะไรนะ จำไม่ได้ทุกคนเราจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ขอโทษด้วย พวกชื่อต่างๆ เราจำไม่ค่อยได้ ที่แบบว่าเอ่อพี่ซีกับนุนิวก็ไปที่มีพีพีร้องเพลงน่ะ งานนั้นน่ะ ทุกคนที่มูยิมไปเดินแบบด้วย แล้วเราเห็นคลิปแล้วแบบว้าว ไม่รู้ว่าเป็นครั้งแรกที่มูยิมเดินแบบหรือเปล่าแต่ว่า มันเตะตามากทุกคน เราชอบมากเรารู้สึกว่าแบบ มูยิมนี่คือแบบ คือสิ่งที่มูยิมทำได้ดีมากเราว่าเขาเดินออกมาแล้วแบบ ดูดีมากเลยอะ เออเฮ้ยเราไม่ได้อวยนะทุกคนไปหาดูคลิปได้แล้วว่าแบบ มูยิมนี่คือแบบเกิดมาเพื่อเป็นนายแบบหรือเปล่าคือแบบได้มากทุกคน คือแบบ เวลาเขาพูดอะก็จะมีความแบบน่าเอ็นดูในรูปแบบของเขาอะแบบว่ามันจะมีความน่ารักแบบพูดแล้วมันงงๆนิดนึงแต่มันน่าเอ็นดู แต่ตอนที่เขาเดินแบบคือมันเท่มากเลยทุกคนแบบ คนละคนเลยอะเป็นแบบมูยิม ไม่ใช่มูยิมเป็นแบบยิม ยิมอย่างเงี้ยหล่อทุกคน ดีอ่ะประมาณนี้เฮ้ยไปหาดูนะ
ถามสามคำ เออเป็นมินิเกมแบบมินิมอล
อืม
เหมือนเราเคยเล่นกันมาแล้ว
หนึ่งคำถามสามคำตอบเฮ้ยอันนี้สนุก
ทีนี้คำถามเราจะ advance มากขึ้น
ครับ
อืม
พร้อมไหม
พร้อมสุด
นั่นล่ะ
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
พร้อมแล้วเริ่มที่คำถามแรก
เราพร้อมไหมครับไม่รู้เราเป็นคนเดียวที่ยังไม่
<laughs>
ยังไงเราพร้อมไหม
ตอบ
พร้อมตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วครับ
ถ้างั้นเดี๋ยว
ยังไง
กี่โลกี่โมงพี่
พร้อมตั้งแต่พรุ่งนี้แสดงว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเหรอ
โอเคได้
อ่ะโอเคคำถามแรก
พร้อม โอเค
ของดีจังหวัดน่านสามอย่างค่ะยิม
ๆไม่เมี่ยงคำ น้ำชา
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เอามาจาก
มันดีทุกอย่างเลยอะจังหวัด้น่านอะ
เอ ย เราเขินแหละเรา
เออ
จะตอบสามอย่าง
เขินแหละ
น่านเมี่ยงคำติวเตอร์
เออ
ต่อไป ต่อมา ถ้าอยากกินน้ำแร่ต้องทำยังไงคะนะ
เออบอกพี่แม็กครับบอกพ่อแล้วก็ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อครับ
ซื้อ
เออ
ไม่แฟร์
นี่
ไม่แฟร์อะไร
อ๋อ
ไม่แฟร์อ่ะ
ไม่แฟร์ยังไง
รู้ก่อนแล้วว่า
อ้าว
เอา
เขาบอกว่ายัง
<laughs> ทำไมหมูยิมอันแบบคำที่พี่แม็กพูดแบบลอยขึ้นมาเลยแบบว่าไม่ต้องพูดทุกอย่างอ้าวคำพี่แม็กลอยมาแต่ว่าพี่แม็กพูดว่าอะไรนะ <laughs> ไม่ต้องพูดทุกเรื่องเหรอไม่ทุก ไม่ต้องพูดจริงมากก็ได้สักอย่างนั่นแหละเออนั่นแหละคำที่พี่แม็กเคยพูดกับหมูยิมนะ <laughs> แล้วคือนุนิวบอกว่าอย่าเพิ่งเขาบอกอย่าเพิ่งพูด
ไม่รู้อันนี้
คือต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใหม่
อันนี้ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เรื่องเกมนี้ยอมไม่ได้เลย
อ่ะต่อ
เออ
น่ารัก
ไป ต่อไป
ครับ
ถ้ามีหมาหมาเดินเข้ามานุนิวจะบอกว่า
อ๋อโอ๊ย
ตีตีตี
เออหุยอันนี้มันต้องพูดยาวหรือเปล่า
ให้มา เดินเข้ามาจะพูดว่ามัมหมา เฮียของผมครับ
โอ้
แล้วมาแซวเรานั้นบอกพี่แม็กพี่แม็กนะ
นี่ <laughs> แล้วคือแบบว่าสีหน้าแววตาคือแบบ อืม
นี่โอ้โหคำถามต่อไปปุ๊บเฮียมาเลยจ้า
เออ
คำถามต่อไปคือให้พูดชื่อจริงพร้อมนามสกุลของคนในค่ายดูมันดิจากคนคณะ
พานุพัฒน์อโนมกิติครับพานุอา ตลาด
เฮ้ยเวลามันน้อยไปไหม
เอ่อชาวลินเลิศพิริยาวงศ์เหรอ
เพลิด
ได้แล้ว
ชาวลินเลิศพิริ
เพลิด
อ๋อชาวลินเพิดพิริยาวงศ์
อ่
อ่าแล้ว
เออ
า
ก็ปริญญากรขัดสวะครับแล้วก็ natasitt เอื้อเอกสิทธิ์ครับผม
อ่า
ชื่อสามคนยาวนะกับเวลาแค่นั้นไม่พอหรอก
ให้เรียงลำดับความหล่อของคนในค่ายดูมันดิค่ะยิม
ยิมติวเตอร์นิว
โอ้โห
เออ
นี่
ติวเตอร์ก็ต้องมาแต่ว่า <laughs> ยิมต้องมาก่อนเพราะยิมเป็นคนตอบนึกออกไหมแล้วเดี๋ยวนูนูนิว
สามเลยอ่ะ
อยู่อันดับสาม
ไม่ไม่ชื่อชื่อในหัวมันเพิ่งมา
อ๋อไม่เคยได้พูดเลย
ใช่พูดเลย
หล่อไม่หล่อไม่รู้
ไม่รู้พูดไว้ก่อน
แสดงว่ายิ้มไม่แสดงว่ายิ้มไม่หล่อยิ้ม
เออหล่อในใจยิมเสมอ
ไม่แต่แต่นี่คือยังอยู่อันดับสามไหมแต่นี่ไม่มีอันดับจ้า
นัดอันดับสี่
เออ
เออโอเค
อยากกินอะไรบอกนะครับ จะดูแลอย่างดี
ลองลอง
เออ
เออ
มาที่คำถามสุดท้าย
ครับ
คำถามสุดท้ายถามว่า
ครับ
ยิมดูดีมากเลยเนาะดูดินี่เขาชุดสีดำอะแล้วก็สร้อยเงิน ผมผิว ท่านั่งเลิศ เลิศ
ภูเขามีต้นไม้ แล้วทะเลมีอะไรคะนุนิว
ทะเลมี NuNew ครับทะเลมี
อืม
ชอบทะเลใช่ชอบไปทะเล
ทะเลมีนูนิว
แล้วแล้วชอบทะเลตอนไหนที่สุดครับ
ชอบทะเลตอน
อยู่กับ NuNew
ตอน ตอน
พระอาทิตย์ต
พระอาทิตย์ตกครับเพราะว่าสวย
ก
เออ
ใช่
ช่วยกันสุดฤทธิ์
พระอาทิตย์ตกดิน
หอยปูปลาก็ว่าไป
คนข้างๆก็คือนั่งเก่งไม่ไหว
ปิดนะครับ
มือน้องนัดคือ
ทีนี้จบไปแล้วสำหรับหนึ่งคำถามสามคำตอบ ทีนี้พี่ๆทีมงานจะมีเกมแบบมินิมอนมาให้เล่น ชื่อเกมว่า ซี เอ็ม ซี เสียงร้อง กติกาก็คือพี่ๆจะมีกล่อง ซี เอ็ม ซี มาให้
เกม ซี เอ็ม ซี เสียงเสียงร้อง
ทีนี้ถ้าใครทำไม่ได้พี่มีบทลงโทษ
โหดไหมครับ
เรียกได้ว่าสุดยอด เอาเป็นเอาตาย
ร้องไห้เลยเหรอโอ้โห
แคสไม่ใช่สถานที่ปลอดภัย
ทีเนี้ยก่อนจะเริ่มเล่นเกมเราต้องมาหาอันดับหนึ่งในการเลือกก่อนโอนไม่ออกเป็นกติกาแบบผู้ชายโอนไม่ออกเลย
ใครออกเริ่ม
ทำไมโอนน้อยออกเป็นกติกาของผู้ชาย
โอ้ย
ฮะ
เจ๊ ยิ้มลูก
อะไรคือโอนน้อยแปะ
ครับ
เป่ายิง
ชุบ
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
อุ้ย
คนที่สอง
แต่ว่ามันก็ต้องไปจับเอาอยู่ดีอะ
พร้อมนะข้อแรก
ห้าสี่สามสอง
เฮ้ยมุยิมเสื้อเธอโป๊ ที่ระเบิด
คืออะไรอ่ะ
ถ้าเราได้เจอกัน เวลามันน้อยแล้วมันคิดไม่ทันเนาะ
ตอบได้ไง
เราทำไงเราเลย
เลยครับเยลลี่
ข้อแรก
อุ้ยเอาทั้งกำเลยเหรอครับ
หนึ่งสองปึ๊บโอ้
โอ้
เออเดอเดอเรือ
ได้อยู่นะ
ฝนตกไหมเสือบ้านลงไม่ เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
โอ้ย
ทำไปเลย
นุ้ยน่ารักว่ะ
สามข้อที่หนึ่งของน้องนัท
เขาดูดีขึ้นทุกวันเลยเนาะ
อุ้ย
อุ้ยโบกี้อะไรโอ้ยเอาดิหุ่นนุนิวรู้เยอะเลยเนี่ย
กาได้ไหม
น่ารัก น้องนัทเขายังดูเด็กอยู่ตลอดเลยอะเขาจะเรียนจบแล้วนะเนี่ย
เพื่อนผมคุ้นเคยครับ
พี่โบกี้แล้วก็อืมอย่างนี้ด้วยนะ
เก็บฟาดเรียกทีหลัง
เอ้ย
เอาวนกลับมาที่เราอีกละ
มาทีหลังดังกว่าใช่ เอ้ย
เฮ้ย
Baby
baby baby
เออ แต่ทั้งเพลงมีแต่ baby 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 อย่างเดียว เก่งมาก
ต่อมาข้อที่สอง
ครับ หนึ่งสองสามเอา เอาฮะ
ซิลิฟู นึกไม่ออก
ข้างๆเราได้ไหมข้างๆเราได้ไหมไม่ให้คะแนนพิเศษ
อยากจะขี้หึงเกินไป
โอ้
ใจมีแต่
เธอ
คนเดียวรักเธอคนเดียว
เออ
หมดเลย
ใช่
ครับ
น้องนัทกับทีมได้คะแนน
อ้าว
เอา
กติกาพิเศษถ้าสมมติว่าเพื่อนเร ไม่รู้เราแกล้งตอบได้เลย
อ่าโอเค
ได้ครับ
โอ้โหเออ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
ร้องยากมากครับแต่เพราะครับ
ไม่ได้แย่งเลยอ่ะ
เราชอบนะเขาร้องเพอทุกเพลง
โอเค
แต่แบบพอให้คิดก็คิดไม่ทัน
อุ้ย
ไป
โอ้
เต้นอาราบิกเฮียเฮีย
สาวสาวสาวสเตอร์
นี่
สาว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 
เออ
อ๋อโอ้โห
เนี่ยทายถูก
เฮ้ย
ใช่ไหมทายถูก
ถ้างั้นแสดงว่าได้ได้
ได้
อันนี้เป็นเพลงอโรบิก
เพลงอื่นเพลงอื่นเพลงอะไร เพลงอะไร
เพลง
พักก่อน
พักก่อน
อ้าวแม่บอกให้แม่เออพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
พักก่อน ผ่อน กำลังสาวดาวอยาก
ยัง พักก่อนพักก่อน
เออ
พี่บอกให้น้องได้พักผ่อน
เออ
นะ น้องถูกไหมเนี่ย
ไม่
รู้นะ
ไม่รู้
อ่ะ
เย้ร้องเพลงนี้ก็สุดฟ้า
เออ
ทำรักทำปี
มากันใหญ่
มาของนุนิวเออ
ครับข้อสุดท้ายแล้วเหรอ
อืม
โอ้จะร้องหมดไหมล่ะ
ได้นะได้นะเหมาได้นะทีมงานไม่ว่านะ
อันนี้
<laughs> ได้นะ <laughs> อิงมาแล้วนะ
ไม่รู้
โอ้ยเอ้ยทันไหมทันไหม
ตั้งใจ
เมื่อกี้เราให้คะแนน นุนิว
อ่า
เออเทตานนั้นนะครับ
ครับผม
หยิบเลยนะครับ
ครับผม
หยิบเลยครับ
หยิบไปเลยโอเค กลางปุ๊บ
ปุ๊บเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ฮะ
โอ้เออ งุยงุยเออน่ารัก เฮ้ยขอขอแก้ตัวไหมตอนคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉัน
ใช่เหรอ
จินตนาการเป็นอ้าวไม่ใช่โอม
อันนั้นชาบูมิเลปนะ
เอาดิคนละคนเหรอปาโมมิเลปนะไม่ใช่ชื่อจริงของพี่โอมปาโมเหรอพี่
ไม่ใช่
ของผมหนึ่งอย่างได้ถูกเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนี้ครับผม
งุยงุย
น่ารักอ่ะ
งุยงุย
ให้ก่อนร้องอีกรอบจะได้คะแนน เอานะ
เออเอ๊ะ
คิดถึงจังมาหา
เอ๊ะ
สนุกกันสุด
คิดถึงคิดถึงแล้วหนึ่ง
ตอนนี้คะแนนเท่ากันเลยอ่ะสามเป๊ะ
อืม
ๆจริงเหรอ
ไม่ได้โกหกนะคะ
จริงเหรอครับ
ว้าว
จริงเหรอ
เออคราวนี้มันเสมอกัน
เสมอเหรอครับ
อ้าวเพลงสุดท้าย
มันจะมีเพลงตัดสินแล้วแหละ
อ่
เพลงตัดสิน
อีกคนละหนึ่งเพลง
า
อันนี้เดี๋ยวพี่หยิบวางไว้ให้หนึ่งอัน
อ๋ออุ้ยแย่งกันได้ครับ
เออ
ง่ายค่ะ
อ๋อ
แบ็คพิงกินยูแอนเดีย
เออ
อันนี้มีทุกเพลง
เดี๋ยวก่อนแต่ว่าอันนี้ไม่มีทุกเพลงนะไอ้ Blackpink in your area เนี่ย
อันนี้มีทุกเพลง
อันนี้เราให้ยิมหยิบดีกว่าเออ
อืม
เป็นตัวแทน
อืมโอเค
อ้าวสรุปนี้ต้องตอบเลย
ยิ้มหยิบไลค์ทุกคนแย่งกันตอบ
แย่งกันตอบไง
เฮ้ยชบเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เวอร์น่ารัก
ดูดิ
ไม่ใจนะเดี๋ยว
<laughs> อุ้ยแล้วแบบว่าปังมากอ่ะ คือแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ใจให้หยิบขึ้นมาเป็นนุนิวแต่ว่าแบบมันบังเอิญหยิบขึ้นมาแล้วเป็นเพลงของนุนิวพอดีอ่ะ
แล้วเราตอบ
พร้อมกันเลยอ่ะอันเนี้ยอันนี้
เพลงแรก
น้องใครจะได้
คือพร้อมกัน
ที่ขึ้น
คะแนนเออ
ทุกคนจริง
ที่ขึ้นมาในหัว
แล้วใครจะได้คะแนน
ๆอืม
อุ้ยใครจะได้คะแนน
หรือว่าเราต้อง
ยิมต้องนิ่งๆแล้วเพราะเมื่อกี้ยิมไม่ได้ร้อง
เท่าไหร่หรอกนะแต่เราให้เขาหยิบแล้วเขาอ่านของเขาเองแล้วว่าเออนุนิวแต่เขาก็ยังอึ้งของเขาอยู่ในขณะที่เราสองคนนั้นเราแพ้แล้ว
เลือกไม่ถูกจะเอาเพลงอะไรดีป่ะ
ใช่มันเยอะใช่
เยอะเออเยอะ
อันนี้คนสุดท้ายแต่พี่เปิดให้เลยดีกว่าง่ายสุดแล้วคนนี้
โอเคนะครับ
หนึ่งสองสาม
เออเธอมาทำให้ละลาย
เธอบ้าบ้า
เขาให้ร้องไม่ได้ให้บอกชื่อเพลงโต๊ะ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 ไหน
เมื่อกี้เราว่าอะไรนะ
โต๊ะริม
ริมโต๊ะ
โต๊ะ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 
โต๊ะ
อยากอยากตอบได้มาก
ในขณะที่สองคนทีมงานว่าแพ้เถอะเออ
ใช่ไหมเราเหมือนเราสู้มาหลายรอบอยู่นะ
ใช่
ต้องแพ้แล้วแหละ
แพ้เถอะ
อืม
เออ
ใช่
และผู้
ไม่สู้เลย
วันนี้ได้แก่
ได้แก
ได้แก
ทั้งสามคนเลยค่ะ
อ้าว อุ้ยแล้วดู react ดิ โอ้ยแล้วดู react แบบว่าแบบ โคตรชอบอ่ะ ชอบช็อตนี้มาก อ้าว แล้วแข่งทำไม
เย้
แป๊บนึงนะอันนี้อันนี้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา อันนี้
เอ๊ะ
เอาก่อน
อันนี้คือเซอร์ไพรส์จากทีมงานในเมื่อเรามากันเป็นทีมไง
ไม่ทำไมนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อเรามากันเป็นทีม
ใช่
ทีมอะไรนะ
ใช่
Cutie Triple
คิว
อ่า
เมื่อกี้เราเล่นไปทำไม
<laughs>
เราเล่นบนอยู่ที่
เราฝึกเราฝึกเราฝึกหัว
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เรา
ใช่ใช่
ไม่ได้ฝึกสมองนะ เราฝึกหัว
เราต้องทำ
<laughs> แซว
เราต้องแบบเอ้ยสามัคคีสามัคคีคือพลัง
แต่ว่าตานุนิวว่างเปล่าอยู่แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้
แพ้ด้วยใช่เป็นดีครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะมีบทลงโทษมาให้แต่ว่าอยากให้ทั้งสามท่านฝากผลงานก่อนเออตั้งแต่
เอาแล้วบทลงโทษจะลงโทษใครอ่ะ ก็คือสามคนเงี้ยเหรอ เลิศ
ฝากผลงานไว้เลย
ครับผมก็นัทก็ขอฝากผลงานฝากโซเชียลมีเดียของนัทด้วยนะครับผมฝาก ไอ จี Twitter ครับผมนัทจุดณัฐสิทธิ์แล้วก็ Twitter natasitt ทีห้าตัวครับผมแล้วก็
นัทซีด ที
ช่อง
เวลาอ่านต้องอ่านยังไงทุกคน เวลาทุกคนอ่านทวิตเตอร์ของน้องนัททุกคนอ่านว่าไง natasitt ทีห้าตัวไหม สำหรับเราเราอ่านว่า natasitt
ทุกอย่างของดูมันดีเลยครับ
<laughs> ครับผม
พี่ๆทุกคนด้วยครับ
ผมนะครับก็อืมฝากผมด้วยครับNuNew ครับแล้วก็ฝาก นัทลิลลี่แล้วก็ฝากยิมเอเลียนครับด้วยแล้วก็ฝากซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อตอนพิเศษด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ครับผม
ผลงานต่างๆของบ้านดูมันดิทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนเทนต์แล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีซีรีส์
อ
มาให้ดู
ื
ก็รอติดตามด้วยนะ
ม
ครับ
ครับก็ขอฝากผลงานมุยิมด้วยนะครับ
อ้อนสุดๆเลยอ่ะ
แล้วก็มีโปรเจกต์นิ่งเฮียตอนพิเศษนะครับในปีนี้แล้วก็มีอีก สองสามโปรเจกต์นะครับในปีท้ายปีนี้กับปีหน้านะครับ ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
โปรเจกต์อะไร
แล้วตอนนี้พวกเราก็ดูมันดีกำลังทำคอนเทนต์
โปรเจกต์อะไร
ใช่แล้วครับผม
กันเยอะมากๆเลยนะก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
รออยู่รออยู่
ใช ไม่ว่าจะ
่
ใช่ครับ
เป็นแบบคอนเทนต์แบบเล่นเกมสนุกๆหรือว่าจะเป็นแบบ cover เป็นดนตรีก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
อุ้ยเขาชี้เราหรือเปล่า หยุดชี้เดี๋ยวนี้นะ
รับรองนะครับเฮ้ย
ใจวิววิว
อันนี้
เฮ้ยอะไร
อันนี้อันนี้
ไม่ได้เลย
ฝาก
ฝาก KazzMagazine ด้วยนะครับ
KazMagazine ด้วยนะครับผมสำหรับ
ครับผม
ในวันนี้ที่พวกเรามาถ่าย
ตกใจหมด
ใช
กันสามคน่นะครับ แล้วก็ถ่ายแบบเปลี่ยนลุคด้วยเป็นลุคแบบเฮียๆนะครับมีความเท่ๆหน่อยก็
ใช่
ลุคเทๆ
ขอให้ทุกค่น รอดูด้วยนะครับ แล้วก็ support เยอะๆนะ
ใช่ก็
แต่คือแบบทุกคนอะคือยิมเอยนัดเอยอะก็คือเป็นเสื้อคลุมอย่างเดียวแบบไม่มีเสื้อข้างในทุกคนแต่ว่านุนิวมีเสื้อข้างใน เพราะอะไรเพราะอะไรแต่ว่าก็ก็ดีก็ใส่เอาไว้ก็ดีแล้วเพราะว่า ถ้าไม่ใส่ไว้ก็อาจจะเขินนิดนึงอย่างงี้อืมเฮ้ยแต่ว่ารูปอะของ KazzMagazine เซตนี้คือออกมาน่ารักมากเลยทุกคนแล้วก็แบบว่ามีรูปที่เขาแบบว่านั่งต่อกันอะ น่ารัก
KazMagazine เล่มนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับพวกเรา
ครับผม
Cutie Triple ครับผม
น่ารักเนาะ Cutie Triple แก๊งเจ้าแก้มปะ มีแก้มทุกคนเลย
เราเคยดูโปเกมอนไหม
น่ารัก
เออ
เราเคยเห็นสามตัวร้ายจากโปเกมอนไหม
ชอบ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวนะครับ
แก๊งล็อกเก็ตเหรอ
อะไรอ่ะ
รู้ไหมว่าเราจะต้องทำอะไรบทลงโทษ
ให้รับบทเป็นสาวตัวนั้นแหละครับ
เอ้ยเก่งมาก เออ โอเคทีนี้พี่มีบทมาให้ใครจะเลือกเป็นใคร
ไม่รู้นิวน่ารักอ่ะ <laughs> เฮ้ย แล้วมูยิมเป็นตัวนั้น
ไปถูกอ่าเหมือนเสมือนจริงห้าสี่สามสอง
เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้
อ่ะ
ความชั่วและสัจธรรมแห่งความรักตัวโกงผู้แสนน่ารักและมีเสน่ห์
มูซาชิ
โคจิโร่
อ๋อ
เราสองคนแก๊งล็อกเก็ตแห่ง
เราสองคนเก่งล็อกเก็ต
<laughs> แล้วมูยิมมูยิม
จักรวาล
ไฟออก
อะ
วันที่สดใสที่เรารออยู่
อะไรนะ
พรุ่งนี้วันที่สดใสที่เรารออยู่
ไม่ใช่บทบทเขาอะสั้นสุดแต่เขาทำไม่ได้เลย
อ๋อ
ห้าสี่สาม
เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้
เผยความชั่วและสัจธรรมแห่งความรักตัวโกงผู้แสนน่ารักและมีเสน่ห์
มูซาชิ
โคจิโร่
เราสองคน
สองคน
อะไรใกล้แล้วใกล้แล้ว พอพอใกล้ถึงบทตัวเองก็เอาแล้วแบบว่าโอ้ โอ้ใกล้ถึงบทเราแล้วยิ้มยิ้ม
ไฟออกพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่ ส่วนฉันก็เนียนไง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุ้ยน่ารักมาก ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ KAZZTalk X Cutie Triple นะคะ น่ารักสนุกสนานเหมือนที่คิดเอาไว้นะคะ ก็ทั้งสามคนนะคะ แบบว่าความนุ่มนิ่มต่างๆ ที่มาอยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขซน ความวุ่นวาย แต่ว่าแบบน่าเอ็นดูอย่างนั้นนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรที่ถ้าเกิดให้ทั้งสามคนนี้เล่นก็คือน่ารักสนุกสนานมาก แล้วก็หมูยิมนี่เขาจะมาในหลังๆนี้ที่รู้สึกว่าเขาจะมาในธีมแบบว่า <laughs> โวยวายเป็นส่วนใหญ่คือแบบพลัง energy คือแบบล้นมากนะคะ คือแบบเวลาตอบอะไรก็ว้าวว้าวว้าวคือแบบพลังก็คือแบบล้นสุดๆนะคะส่วนนุนิวกับน้องนันก็น่ารักนะคะนุนิวเรารู้สึกว่าเขาแบบเวลาเขาพูดนะมันมีเสน่ห์เนาะหมายถึงว่าแบบเวลาเขาพูดเขาจะอืมอืมอืมอย่างเงี้ยแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยอะเหมือนพูดไปเขินไปใช่ไหมส่วนน้องนัทก็คือเป็นเจ้าตัวเล็กน่ารักนะคะ baby baby ของหมามีทุกคนนะคะอ่ะก็สำหรับ KazzMagazine ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้อยากจะดูเต็มๆ เดี๋ยวเฟิร์นใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องๆฝากก็คือฝากนิตยสารของ KazzMagazine ด้วยรูปน่ารักมากนะคะทุกคน อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะสำหรับ reaction วันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ reaction หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย